ค่ำนี้ฝนแรง อัปเดตเส้นทางฝนค่ำนี้ถึงพรุ่งนี้ ฝนฟ้าอากาศพายุสวัสดีค่ะมาพบกันในช่วงค่ำของวันพุธที่ ยี่สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คลิปนี้ขอพาทุกท่านติดตามลักษณะอากาศบริเวณประเทศไทยในช่วงค่ำวันนี้ไปจนถึงวันพรุ่งนี้ ซึ่งยังคงมีพายุฝนฟ้าคะนองกระจายตัวบางแห่ง ส่วนมากทางด้านทิศตะวันตกของประเทศ และยังคงมีฝนตกหนักกระจายตัวเกิดขึ้นบางพื้นที่ อีกทั้งคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกในระดับบนจะเคลื่อนเข้ามาปกคลุม ทำให้บางพื้นที่ยังคงมีฝนฟ้าคะนอง และมีฝนตกหนักอย่างต่อเนื่อง โดยลักษณะอากาศในค่ำวันนี้ถึงวันพรุ่งนี้จะเป็นเช่นไร พื้นที่ใดจะเป็นพื้นที่เสี่ยงภัย และพื้นที่ใดจะมีฝนลดลง ไปติดตามรับชมรับฟังรายละเอียดทั้งหมดนี้ พร้อมกันได้เลยค่ะ
ขอขอบคุณทุกท่านที่กดติดตาม กดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมิน กดแชร์ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารและสาระดีๆจากช่องของเราค่ะ ถ้ากดแล้วขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ
จากการอัปเดตโมเดลล่าสุดพบว่าในช่วงกลางวันที่ผ่านมาบริเวณประเทศไทยตอนบนทั้งในภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง กรุงเทพมหานครและปริมณฑล รวมถึงภาคตะวันออกและภาคใต้ตอนบน ยังคงมีฝนฟ้าคะนองกระจายตัวบางแห่ง บางพื้นที่มีฝนตกหนักอีกด้วย แต่ในขณะเดียวกันบางพื้นที่เริ่มมีฝนลดลง อีกทั้งจะมีอากาศเย็นให้ได้สัมผัสเบาบางในช่วงค่ำวันนี้นั่นคือในบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เนื่องจากอิทธิพลของมวลอากาศเย็นที่แผ่ปกคลุมบริเวณดังกล่าวอย่างต่อเนื่อง ไปจนถึงในวันพรุ่งนี้ หลังจากนั้นมวลอากาศเย็นจะค่อยๆอ่อนกำลังลง และมีคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกในระดับบนที่เคลื่อนตัวจากประเทศเมียนมา พัดห้อยย้อยลงมา เสยเอาความชื้นจากอ่าวเบงกอลตอนบน ปกคลุมบริเวณภาคเหนือ จึงยังคงส่งผลทำให้บริเวณภาคเหนือ มีพายุฝนฟ้าคะนองบางแห่งบางพื้นที่อาจมีลูกเห็บตกเกิดขึ้นได้ และมีลมกระโชกแรงร่วมด้วย เนื่องจากลมระดับบนจะนำพาอากาศเย็นปะปนเข้ามา ทำให้เกิดฝนฟ้าคะนอง และลูกเห็บตกบางแห่งนั่นเอง ส่วนลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้ที่ถูกมวลอากาศเย็น เหนี่ยวนำให้พัดนำความชื้นเข้ามาปกคลุมในค่ำวันนี้ จะกระจายตัวอยู่ในบริเวณทางด้านทิศตะวันตกของประเทศ ซึ่งได้แก่บริเวณภาคเหนือทางด้านทิศตะวันตกภาคกลางทางด้านทิศตะวันตก รวมถึงกรุงเทพมหานครและปริมณฑล และภาคใต้ตอนบน บริเวณดังกล่าวจึงยังคงมีฝนฟ้าคะนองบางแห่ง ส่วนบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลางทางด้านทิศตะวันออก รวมไปถึงบริเวณภาคตะวันออกจะเริ่มมีฝนลดลง แต่ยังคงมีฝนฟ้าคะนองกระจายตัวเล็กน้อยบางแห่ง จากอิทธิพลของลมมรสุมที่ยังคงพัดเติมความชื้นเข้ามาอย่างต่อเนื่อง จากลักษณะดังกล่าวจึงส่งผลทำให้ในค่ำวันนี้ถึงวันพรุ่งนี้ ภาคเหนือจะมีพายุฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่กับมีลมกระโชกแรงและมีลูกเห็บตกบางแห่งส่วนมากบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายลำพูนลำปางสุโขทัยตากและกำแพงเพชรอุณหภูมิต่ำสุด สิบเจ็ดถึงยี่สิบสาม องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบเก้าถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ ยี่สิบ ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดเลยหนองคายบึงกาฬหนองบัวลำพูอุดรธานีชัยภูมิขอนแก่นและนครราชสีมาอุณหภูมิต่ำสุด สิบแปดถึงยี่สิบสาม องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบหกถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียสภาคกลางยังคงมีพายุฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่กับมีลมกระโชกแรงและมีลูกเห็บตกบางแห่งส่วนมากบริเวณจังหวัดนครสวรรค์อุทัยธานีชัยนาทลพบุรีสระบุรีสิงห์บุรีอ่างทองพระนครศรีอยุธยาสุพรรณบุรีกาญจนบุรีราชบุรีนครปฐมสมุทรสาครและสมุทรสงครามอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียสภาคตะวันออกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่กับมีลมกระโชกแรงบางแห่งส่วนมากบริเวณจังหวัดนครนายกปราจีนบุรีฉะเชิงเทราชลบุรีระยองจันทบุรีและตราดอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสองถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส ภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสามสิบของพื้นที่กับมีลมกระโชกแรงและมีฝนตกหนักบางแห่งส่วนมากบริเวณตอนบนของภาคในจังหวัดเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ชุมพรและสุราษฎร์ธานีอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสองถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ภาคใต้ฝั่งตะวันตกอากาศร้อนในตอนกลางวันโดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดระนองและพังงาอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบสี่ถึงสามสิบเจ็ด องศาเซลเซียส กรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่กับมีลมกระโชกแรงบางแห่งอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส จากลักษณะดังกล่าวจะเห็นได้ว่าในค่ำวันนี้ถึงวันพรุ่งนี้ หลายพื้นที่ยังคงต้องเผชิญกับพายุฤดูร้อน ที่มีลักษณะของพายุฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรง ลูกเห็บตกและฟ้าผ่าที่อาจเกิดขึ้นได้บางพื้นที่ พ่อแม่พี่น้องในบริเวณพื้นที่เสี่ยงภัย ยังคงต้องเตรียมตัวรับมือ และเฝ้าระวังอันตรายที่อาจเกิดขึ้น พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรควรเตรียมการป้องกัน และระวังความเสียหายที่อาจเกิดขึ้นต่อผลผลิตทางการเกษตร และอันตรายที่อาจเกิดขึ้นต่อสัตว์เลี้ยงเอาไว้ด้วยสำหรับคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยตอนล่างมีกำลังปานกลาง โดยมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ส่วนทะเลอันดามันและอ่าวไทยตอนบนมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองและห่างฝั่ง คลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตร ขอให้พ่อแม่พี่น้องชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวัง และหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง จึงขอแจ้งแนวโน้มลักษณะอากาศโดยทั่วไปให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านได้รับทราบ เพื่อเป็นแนวทางในการเตรียมตัวรับมือ กับลักษณะอากาศที่ยังคงเปลี่ยนแปลงและแปรปรวนในช่วงค่ำวันนี้ถึงวันพรุ่งนี้ พร้อมทั้งขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านดูแลรักษาสุขภาพเอาไว้ด้วย และแล้วก็มาถึงในช่วงสุดท้ายของคลิป ซึ่งก่อนจะจบคลิปไป ขอฝากพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเป็นกำลังใจให้กัน ด้วยการกดถูกใจ กดแชร์ และอย่าลืมคอมเมนต์มาว่ารับชมจากสถานที่ใด สภาพอากาศในพื้นที่ของพ่อแม่พี่น้องทุกท่าน เป็นเช่นไรกันบ้าง แอดมินรออ่านอยู่นะคะ ซึ่งแอดมินต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม และร่วมรับชมคลิปของเรา และพบกันใหม่ในคลิปหน้า ฝนฟ้าอากาศพายุ สวัสดีค่ะ